นอกจากภาพความสดใสของบรรดาสามเณรและศีลจาริณีทั้ง หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด รูป ณ สวนเวรุวันพุทธมณฑลจังหวัดนครปฐมในการฝึกวัดปฏิบัติแล้ว สิ่งหนึ่งที่เป็นหัวใจสำคัญของการได้มาจำวัดในครั้งนี้ก็คือ การร่วมเผยแผ่หลักธรรมคำสอนขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้า
ตอนเช้าจะตื่นประมาณตีห้าตื่นมาก็แปรงฟันล้างหน้าอาบน้ำแล้วก็มาห่มสบงแล้วก็มาสวดมนต์ทำวัดเช้า แล้วเราก็ไปเดินจงกรม แล้วก็ รับรับบิณฑบาต
หลังจากที่บิณฑบาตก็จะนำบาตรขึ้นไปบนศาลาแปดเหลี่ยมไปพิจารณาอาหารแล้วก็ฉัน ฉันเสร็จพระอาจารย์ก็จะให้พร บทสามเณรอำนวยผล แล้วก็จะไปล้างบาตรเสร็จปุ๊บก็จะทำกิจกรรมแล้วก็ ฉันเพลอีกรอบหนึ่งเสร็จแล้วก็จะนอนพักแล้วก็ ไปทำกิจกรรมต่อหลังทำกิจกรรมก็สวดมนต์ทำวัดเย็น อาบน้ำแล้วก็เดินกลับ ที่พัก
ภาพญาติโยมที่มาเฝ้ารอถวายภัตตาหารทั้งในช่วงเช้าและเพลคือภาพแห่งความศรัทธาของการอุปถัมภ์ค้ำจุนพุทธศาสนาที่กลายเป็นภาพอันชินตาในทุกๆวัน และวัดปฏิบัติสำคัญอย่างหนึ่งที่บรรดาสามเณรจะต้องทำเป็นประจำในการฝึกวินัยแห่งความรับผิดชอบก็คือการดูแลล้างทำความสะอาดบาตรหลังฉันเสร็จ ในช่วงแรกของการเรียนรู้หลักธรรมนั้นจะเป็นการสอนแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปด้วยความเมตตาเพื่อให้สามเณรน้อยค่อยๆปรับตัวกับการใช้ชีวิตในห้วงเวลาบรรพชา การบวชของสามเณรน้อยในวาระนี้เปรียบเสมือนการปลูกต้นกล้าเพื่อสร้างปัญญาและเป็นก้าวแรกบนถนนสายธรรมะที่จะช่วยสร้างศาสนทายาทในบวรพระพุทธศาสนาสืบต่อไป ติดตามวัดปฏิบัติของสามเณรทั้งห้ารูปรวมทั้งเหล่าสามเณรและศีลจาริณีได้ในโครงการบรรพชาสามเณรและบวชศีลจาริณีภาคฤดูร้อนโดยวัดยานนาวาร่วมกับกรมการศาสนากระทรวงวัฒนธรรม